สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องโบวี่จะมาพูดในหัวข้อโรคมือเท้าปาก โบวี่เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินชื่อโรคนี้กันมาบ้างแล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินก็ไม่เป็นไร เพราะวันนี้น้องโบวี่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้นเอง มาเริ่มกันที่โรคมือเท้าปากคืออะไร โรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อที่มีการระบาดมากในช่วงฤดูฝน และพบมากในเด็ก โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี หรือในช่วงวัยอนุบาล ซึ่งผู้ที่มีการติดเชื้อส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการ หรืออาจมีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เช่น มีไข้ ปวดหัว คลื่นไส้ หรืออาจจะปวดเมื่อยค่ะ ผู้ติดเชื้อมักมีอาการดีขึ้นภายใน 7-10 วัน และสามารถหายได้เอง แต่ในบางรายอาจมีอาการทางสมองร่วมด้วย ซึ่งมีความรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ขึ้นกับสายพันธุ์ของไวรัสที่มีการติดเชื้อค่ะ ต่อไปจะเป็นสาเหตุของโรคมือเท้าปาก โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทโรไวรัส ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ ส่วนใหญ่เกิดจากคอกซากี้ไวรัสกรุ๊ป A16 ผู้ป่วยจะมีอาการไม่รุนแรง แต่ในกรณีที่มีอาการทางสมอง หรือสมองอักเสบร่วมด้วย มักเกิดจากเอนเทโรไวรัส 71 ผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรง และอาจเสียชีวิตได้ ต่อไปจะเป็นการติดต่อของโรค โรคมือเท้าปาก สามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางปาก และการหายใจ สำหรับการติดต่อผ่านทางปากนั้น อาจรับเชื้อมาจากการสัมผัสกับน้ำมูก น้ำลาย อุจจาระ น้ำในตุ่มพองและแผลของผู้ป่วย หรืออาจจากการดื่มน้ำและรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนเชื้ออยู่ สำหรับการติดต่อผ่านทางการหายใจนั้น เกิดจากการหายใจเอาเชื้อที่แพร่กระจายจากการพูดคุย ไอ หรือจามของผู้ป่วยเข้าไป ซึ่งระบาดมากในโรงเรียน ชั้นอนุบาลเด็กเล็ก หรือสถานรับเลี้ยงเด็ก โดยมีระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ 3-5 วัน สามารถติดต่อกันได้ ตั้งแต่ผู้ป่วยยังไม่แสดงอาการ และสามารถแพร่เชื้อได้มากที่สุด ภายใน 7 วันหลังเริ่มมีอาการค่ะ ต่อไปจะเป็นอาการของโรคมือเท้าปาก เด็กที่เป็นโรคมือเท้าปาก จะมีไข้ เจ็บปาก น้ำลายไหล กินอาหารได้น้อย เนื่องจากแผลที่กระพุ้งแก้มและเพดานปาก มีผื่นเป็นจุดแดง หรือตุ่มน้ำใสที่บริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า รอบก้น และอวัยวะเพศ อาจมีผื่นตามลำตัวแขนขาได้ ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและหายได้เอง แต่ในบางรายอาจมีภาวะขาดน้ำจากการกินน้ำและอาหารได้น้อยลง แต่ในบางรายอาจมีอาการที่รุนแรง โดยอาจจะมีอาการทางสมอง หรือสมองอักเสบร่วมด้วย ซึ่งเด็กที่มีอาการรุนแรง มักมีไข้สูงฉับพลัน มีแผลเปื่อยเล็กๆในลำคอ บริเวณเพดาน ลิ้นไก่ ทอนซิล มีอาการเจ็บคอร่วมกับมีน้ำลายมาก อาจมีอาการกลืนลำบาก ปวดท้อง และอาเจียน มักหายได้เอง แต่หากเด็กมีอาการซึม ไม่รู้สึกตัว กินอาหารไม่ได้ อ่อนเพลียมาก ปากแห้ง มีอาการขาดน้ำอย่างรุนแรง ควรรีบมาพบแพทย์โดยด่วนค่ะ บางคนหลังฟังอาการของโรคมือเท้าปากไปแล้ว อาจรู้สึกว่ามีความคล้ายกับโรคเฮอร์แปงไจน่า โรคมือเท้าปากและโรคเฮอร์แปงไจน่านั้น พบได้บ่อยในเด็กเล็กเหมือนกัน มักระบาดในช่วงฤดูฝน และเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มเดียวกันค่ะ โดยโรคมือเท้าปากจะเกิดจากคอกซิกี้ไวรัสกรุ๊ป A16 แต่เฮอร์แปงไจน่ามักเกิดจากคอกซิกี้ไวรัสกรุ๊ป A1-10 ค่ะ ซึ่งทั้งสองโรคจะมีลักษณะอาการที่ใกล้เคียงกัน แต่มีความแตกต่างที่สำคัญคือ บริเวณที่เกิดผื่นและแผลค่ะ ในโรคมือเท้าปากนั้น จะมีผื่นหรือตุ่มน้ำใสเกิดขึ้นบริเวณผิวหนัง เช่น ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และรอบปาก รวมถึงภายในช่องปากได้ค่ะ ซึ่งแผลในช่องปากนี้อาจทำให้เจ็บและกลืนลำบากร่วมด้วยค่ะ แต่ในโรคเฮอร์แปงไจน่านั้น มีแผลพุพองขนาดเล็กในลำคอ และเพดานปากเท่านั้น ไม่มีที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าค่ะ และมีอาการเจ็บคอที่รุนแรง จนทำให้กลืนอาหารหรือน้ำได้ลำบาก สำหรับการรักษาไม่มีการรักษาที่จำเพาะต่อโรคมือเท้าปาก จึงให้การรักษาตามอาการของผู้ป่วย หากผู้ป่วยมีไข้ สามารถเช็ดตัวเพื่อลดไข้ หรือรับประทานยาลดไข้แก้อักเสบ เช่นพาราเซตามอล ไอบูโพรเฟน เพื่อลดไข้และบรรเทาอาการเจ็บแผลในปากได้ค่ะ ในกรณีที่เจ็บแผลในปากมาก อาจให้ยาชาเฉพาะที่เพิ่มเติม หากผู้ป่วยมีอาการคันบริเวณผื่นที่เป็นตุ่มแดง หรือตุ่มน้ำใส สามารถรับประทานยาแก้แพ้เพื่อบรรเทาอาการได้ เช่น เซทิริซีน เดสลอราทาดีน สามารถจิบเกลือแร่เพื่อชดเชยภาวะขาดน้ำ และในเด็กที่มีอาการรุนแรง หรือมีภาวะแทรกซ้อน เช่น รับประทานอาหารหรือนมไม่ได้ มีอาการสมองอักเสบ เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ภาวะปอดบวมน้ำ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ กล้ามเนื้ออ่อนแรงคล้ายโปลิโอ ต้องได้รับการรักษาอย่างใกล้ชิด และจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ ต่อไปจะเป็นคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมือเท้าปากค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยควรรับประทานอาหารที่มีความอ่อนนุ่ม หลีกเลี่ยงอาหารที่ร้อนและมีรสจัด ให้ดื่มน้ำเย็นให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำที่มีความเป็นกรด เช่นพวกน้ำผลไม้ ให้ดูแลสุขภาพและพักผ่อนให้เพียงพอ ในเด็กเล็กควรป้อนนมแทนการดูด เพื่อลดอาการเจ็บและระคายเคืองจากแผลในช่องปากค่ะ ต่อไปจะเป็นการป้องกันโรคมือเท้าปาก ให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ระมัดระวังการไอและจามรดกัน ให้อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ไม่แออัด หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร และภายหลังการขับถ่าย ให้ใช้ช้อนกลาง และหลีกเลี่ยงการใช้แก้วน้ำหรือหลอดดูด ร่วมกับผู้อื่น เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน วันนี้น้องโบวี่ได้พาทุกคนมารู้จักกับโรคมือเท้าปากแล้ว ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับโรคมือเท้าปากมากขึ้นหรือเปล่า หวังว่าน้องโบวี่จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้มากขึ้นนะ วันนี้น้องโบวี่ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย